ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก 91% นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยโอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยผมแล้วก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟรีโต๊ะเหมือนผมแล้วก็วันนี้ครับพี่ก็จะมาช่วยพี่หวานนะครับด้วยการแปลงร่างเป็นเดอะแฟลชนะทุกคนนะทุกคนน่าจะรู้จักเดอะแฟลชอยู่นะทุกคนนะก็คือแบบเป็นแบบฮีโร่ที่วิ่งเร็วที่สุดแบบว่าในฮีโร่นะทุกคนใช่ไหมทุกคนนะก็นะครับผมนะก็เดี๋ยวพี่จะมาทำให้ดูนะครับว่าเดอะแฟลชวิ่งเร็วขนาดไหนทุกคนนะนี่ทุกคนจะเห็นเขาเรียกว่า อะไรนะปุ่ม X ด้านซ้ายบนนะครับเนี่ยพี่ก็กดปุ่ม X นะครับนี่แล้วก็นะครับเราสามารถปรับความเร็วได้นะผมนี่เห็นด้านขวามือผมวะทุกคนนี่ก็จะสามารถแบบปรับความเร็วได้นะทุกคนนะแล้วก็เวลาวิ่งนะมันก็จะมีแสงด้วยทุกคนนะถ้ากด V อีกครั้งมันก็จะเร็วอีกครับผมกด V อีกก็เร็วอีกนะครับกด V อีกก็เร็วอีกนะครับผมแต่ว่ามันยังเร็วไม่สุดนะทุกคนนะการที่เราจะวิ่งเร็วสุดๆอ่ะเราจะต้องใส่ชุดของเดอะแฟลชนะครับผมนี่มันจะมีชุดเดอะแฟลชนะครับผมนะเราก็จะอย่างนี้นะครับทุกคนนะแล้วพี่หวานก็จะจำเราไม่ได้นะทุกคนนะพี่หวานก็จะจำเราไม่ได้นะนี่เห็นปะแล้วมันก็จะมีแบบแถบด้านขวาให้กดแบบมากกว่าเดิมนะทุกคนนะเราก็จะแบบลองเพิ่มแบบ speed ไปเรื่อยๆทุกคนนะลองเพิ่มมันแบบสุดๆแล้วทุกคนนี่คือเร็วที่สุดแล้วทุกคนนะดูนะฮึบนี่คือพี่ไม่กด control ทุกคนฮึบ นี่ทุกคนเห็นปะโอ้โห เร็วมากๆเลยทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้นะพี่ก็จะพาแบบว่าพี่นหวานไปตีมังกรด้วยนะทุกคนนะถ้าลด speed ก็กดตัว V นะผมนี่มันจะมีคำสั่งด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็สามารถกดแบบว่าเปิดหูเปิดอะไรนะเปิดหน้ากากได้ด้วยทุกคนนะครับผมนี่คือเดินปกติยังเร็วทุกคนนะแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าสายฟ้าทุกคนนะก็เร็วเหมือนสายฟ้านะทุกคนนะก็นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอสัก 5,000 ไลค์เหมือนเดิมทุกคนนะแล้วก็อยากให้พี่แกล้งเป็นแบบว่าฮีโร่ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมนะก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผมโอเคไปกัน
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวากันซี่เนาะ
โอเคทุกคนตอนนี้พี่น้ำหวานก็อยู่ ด้านหน้าผมนะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24 ชั่วโมงนั่นเองนะยาฮู
เราจะแบบ ขออนุญาตล่องหนก่อนนะทุกคน
ก็คือเราบ่ได้ลงคลิปมา
จึ๊บ นี่
โดดอยู่พอสมควรเนาะอันคลิปเอาชีวิตรอดเนี่ยแต่ถ้าใครอยากให้หวานเอาคลิปเอาชีวิตรอดเป็นอีหยังเนาะก็คอมเมนต์มาบอกหวานได้เลยเนาะโอ้ยเดี๋ยวหวานขอปิดอันนี้แป๊บนึง
ปิดอะไรฮะปิดอะไรฮะหุ้ย
โอเค
มีเจ้า Day 17ด้วยทุกคนเราขอปรับให้ monster หายก่อนแล้วกัน
ก็คือมื้อนี้เนาะเราสิมาเอาชีวิตรอดแบบว่าในหมู่บ้านนี้เนาะแบบเราสิมาขโมยของว่าแบบเฮ้ยสิมีหยังแน่นะแล้วแบบบ้านนะมัน
จะขโมยของโคตรเร็วอ่ะ
อยู่บ่อนไหนวะแบบมันอยู่หนใด
รู้สึกมันจะไม่มีนะครับรู้สึกว่าหวานจะกลางหาแบบว่า
อยู่ที่ใด บ้านที่มันมีของมันอยู่ตรงไหนอะทุกคน
บ้านมีของใช่ปะเดี๋ยวเราจะเสกชุดเดอะแฟลชให้หวานดีกว่าทุกคน
แบบนะขอวิ่งรอบๆกันเราอาจจะแบบเดินผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะไรเงี้ยเฮ้ยนั่นมันมีเดย์10
เสกชุดเดอะแฟลช นี่
เดย์17เปล่าวะ
เสกชุดเดอะแฟลช
ใช่แหละไปช่างมันเถอะสวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีทุกคนเลย
แล้ว มันอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
หาไม่เจอหรือว่ามันจะไม่มี
ใช่ไหมหันหลัง
ไม่นะไม่นะอุ้ย
หันหลังหันหลังหันหลังนี่เห็นกองเปล่า
อะไรอะตกใจหมด
เห็นกองเปล่าเห็นไหม
อะไรวะอะไรวะเฮ้ยนี่อ๋อมันฝรั่งกำลังหิวพอดีเลยงำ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 แล้วทำไมบ้านเป็นตอนเป็นอย่างงี้วะกี้ไม่เห็นเลยต้องมีกล่องด้วยอะไรเนี่ยมันคืออีหยังอะนาฬิกาเหรอเฮ้ยใส่แล้ว
ด้านหลังด้านหลัง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ด้านหลังยังไงชุดเนี่ย
คืออะไรอะ
หลังด้านหลังด้านหลัง
กล่อง อะไรวะเนี่ย
ไม่เห็นด้านหลังเหรอนั่นไง
ฮะ อะไรอุ้ย
นั่นคือชุด
เฮ้ยอะไรอะ
นี่ต้องเดินเข้าไปนี้จะเป็นการใส่ชุดนะทุกคน
เฮ้ยเราใส่ชุดเหรอ
ใช่แต่เขาจะยังไม่มีพลังนะครับเราต้องแบบว่าฉีดยานี่ก่อนนั้นเนี่ยจะมีเข็มฉีดยานะครับ
เฮ้ยเย้ดิ หวันนึกว่าใครวิ่งมารออยู่ตรงนี้สิคือเราโอ้คือเราใส่เมื่อกี้ปุ๊บมันเป็นงี้เลยเหรอ
ใช่
แล้วมัน
นั่นเดี๋ยวพี่จะแปลงร่างเป็นเขาเรียกว่าเดอะแฟลช
อะไรวะเนี่ยทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เลยดีกว่าทุกคนนะ
ฮะทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างขอดูหน่อยสิ
เดี๋ยวขอลองใส่ชุดเดอะแฟลชก่อน
Monster Kill เรายังไม่ได้คิวใครเลยนะคะมันก็เลยยังไม่ขึ้น
จุ๊บนี่ มิว
นี่คือชุดแฟดเหรอ Reverse Flash มาเอ้ยนี่มันเฮ้ยชุด
โอเคทุกคนตอนนี้พี่
The Flash เหรอ
หวานน่าจะไม่รู้นะครับว่าผมคือใคร
เฮ้ยโหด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 แล้วมันมาได้ไงวะงงเหมือนกันเฮ้ยแล้วมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย
นี่ แอบวิ่งมาแอบวิ่งมาจุ๊บ
ไม่ทำอะไรได้เลย กด X เหรอ X เฮ้ยเฮ้ยนี่ใครอ่ะเฮ้ยสวัสดีค่ะเฮ้ยเขาชื่อ The Flash อ่ะทุกคนเฮ้ยเขาชื่อ The Flash เขาชื่อ The Flash ชื่อ The Flash เฮ้ยสวัสดีค่ะโอ้โหหน้าคุ้นๆมากเลยค่ะ
เอานี่ไป เอานี่ไป
อะไรคะเนี่ยคือเอียงคะเนี่ย
กดไปกดไปกดไปนี่
คือเอียงคะ ฉันคุยกับคุณไม่รู้เรื่องค่ะ
ได้ครับได้ครับ
คือ คุณหน้าตาคุ้นมากเลยอะค่ะ อาจจะคิดเองก็ได้
หรอครับ
คือคุณเป็น The Flash ตัวจริงใช่ไหมคะเนี่ยคือแบบคุณสามารถแบบวิ่งแบบจุ๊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 บปึ๊บได้ไหมคะหรอครับใช่ค่ะใช่ค่ะแบบคุ้น
ได้
คุ้นเลยค่ะแบบก็ไม่มั่นใจ
แต่ รอแป๊บ
และไอ้คนอยู่ตรง
ทำไมมัน ผมลืมตั้งปุ่มนี่นะขออนุญาตตั้งปุ่มก่อนนะครับ
แถบ บนอะไรวะเนี่ย บนซ้ายมันคือ X อะไร V อะไรเนี่ยแต่รอแป๊บรอแป๊บนะคะเดี๋ยวเราลองกด
นี่
V ทุกคน
ชิป โอเค
มันคืออะไรถอดชุดเหรอ
นี่ทุกคนนี่วิ่งแล้วเปล่าวิ่งแล้วเปล่านี่
อ๋อจะถอดชุดไป ใส่กลับไป เฮ้ยทุกคนดูเขาวิ่งสิ
นี่นี่นี่
เฮ้ย เฮ้ยมีโอ้โหมีลำโอ้โหเฮ้ยเร็วเร็วมากแล้วแบบมีลำแสงแบบเหลืองๆด้วยอ่ะแบบบ่งบอกได้ถึงความเร็วถึงความรวดเร็วของเขา
ใช่ นี่เดี๋ยวผมจะปรับระดับเป็นระดับสูงสุดนะครับทุกคน
เฮ้ยจริงอ่ะจริง แล้วนี่อะไรเนี่ยใครอ่ะชุดเราเหรออาจจะเป็นชุดเราอ๋อใช่ชุดเราจริงๆด้วย
เห็นแล้วไหมเห็นไหมเห็นไหม
คือเราถอดปุ๊บมันก็จะอุ้ยอันนี้เร็วกว่าเมื่อกี้ทุกคนอุ้ยมองไม่ทันเลยดูดิอุ้ยอุ้ยอันนี้เร็วเกินอั่นนี้เร็วเกิน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี โอ้โหทุกคนตาลายตาลายตาลาย
อุ้ย อุ้ยอันนี้เร็วเกินอุ้ยเดี๋ยว มานี่คนค่ะอะไรเนี่ยทำไมคุณเร็วขนาดนี้เอาเขาไปไหนแล้ววะอ๋อตอนนี้เฮ้ยคุณทำไมคุณเร็วขนาดนี้อ่ะแล้วที่คุณให้มามันคืออะไรอ่ะ
อยู่แล้ว
injection คืออะไรอ่ะ
น้ำยากายร่างเป็นเดอะ
มันคืออีหยังคะ อยู่แล้วโอ้โหไม่ถ่อมตัวเลยสักนิดแล้ว X นี่คืออะไรอ่ะ
ครับเห็น
อะไรอ่ะคือเราก็กด
ปุ่ม
X นะมันก็ขึ้นแบบหมายติ๊กถูกแต่ไม่เห็นทำอะไรได้เลย
ซ้ายมือที่เป็นรูป
น้ำยากายร่างเป็น The Flash ครับโอ้น้ำยากายร่างเห็นปุ่มซ้ายมือเป็นรูปสายฟ้าไหมขอตอบเลยค่ะว่าไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นจริงๆค่ะคือมันเห็นแค่แบบรูปหน้ากากแล้วก็รูปนาฬิกาเดี๋ยวคุณช่วยอยู่นิ่งๆก่อนค่ะไม่รู้เรื่องมันเขียนว่าปุ่มอะไรมันเขียนว่า X กับ none หรือเปล่าน่าจะใช่
ต้อง
ก็มีแค่นั้นแหละค่ะแต่ตอนนี้หิวมากเลย
เปลี่ยน ปุ่ม
คือโอ้ยขอขุดนิดนึงก่อนแล้วกัน
นอน
เออ
เป็นสัก
หิวมากเลยแต่ไม่เห็นมีรูปสายฟ้าเลยนะคะ
ปุ่ม แล้ว ใช้พลัง
ต้องเปลี่ยนปุ่มนอนเป็นสักปุ่มคือต้องไปตั้งค่าเหรอ Control นอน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 โอ้อะไรบ้างวะเนี่ยทุกคนอันนี้หรือเปล่าใช่หรือเปล่าวะหวานไม่กล้าไปโอ้โหแล้วโอ้โหอันนี้ก็นอนเหมือนกันด้วยอะไรนี่ <laughs> ฉันต้องทำอะไรยังไงอ่ะฉันต้องทำอะไรยังไงเทียนไขหรือว่าตะไบอันนี้หรือเปล่าเอ้ยต้องอันนี้ชัวร์เดี๋ยวเป็นอะไรเป็น L L ก็ไม่ได้เป็น K หรือเปล่าเอ้ย K ได้ K ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่ด้วยใช่ด้วยอ่ะ K ไม่เห็นมีอะไรเลยเธอคุณอยู่นิ่งๆได้ไหมคะเธอไม่ต้องเป็น The Flash ก็ได้มาเป็นแฟนเฮ้ยมุกเดิมๆให้ตายเถอะเอาชุดคืนดีกว่าไปทุกคนเราหนีกันดีกว่าไม่ต้องไปชนเขาถึงเขาจะเป็น The Flash ที่แบบรูปหล่อแล้วก็วิ่งเร็วกระชากใจก็เถอะแต่ว่าแบบทำไมต้องมุกเดิมอ่ะมันต้องมีแบบมีคนมาจีบตลอดเลยก็รู้อยู่หรอกว่าเราเป็นคนสวยนะก็แบบทำไม่ใช่ธรรมชาติก็แบบพระเจ้า
<laughs> ขอจีบหน่อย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  ขอจีบหน่อยได้ไหมครับ ขอจีบหน่อยได้ไหมครับ <laughs> เออ
แบบสั่งสมมาให้เราแบบเกิดมาสวยมาอะไรเงี้ยก็แบบก็แบบโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ้โหมีดอกไม้มาให้ด้วยเอ้ยถ้าคุณอยากได้ฉันเป็นแฟนจริงๆนะคุณต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนได้ใช่ไหม
ยังไงยังไงยังไง
ยังไงยังไงได้ได้เฮ้ยงั้น แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอนึกก่อนคุณเห็นต้นไม้นู่นไหมนู่นต้นไม้ที่มันเป็นลำต้นสีขาวอ่ะนู่นนู่นนู่นฉันจะให้เวลาคุณประมาณ5 วิถ้าคุณวิ่งไปถึงได้ฉันจะยอมให้ข้อหนึ่งมาฉันจะเริ่มแล้วนะพร้อมหรือยัง
5 วิ ได้พร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่นับนับใจะเย็นจิน
มามามาพร้อมทุกคน
มา หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เฮ้ย เกินไปเพิ่งสองเองนะ
จุ๊บทีหนึ่ง
ไม่ได้แล้วทุกคน เราต้องเอาอะไรที่มันยากกว่านี้เราเฮ้ยจุ๊บทีนึงโอ้ให้ตายเถอะ จุ๊บ
จุ๊บ
เขียนอะไรวะเนี่ยทำไมต้องมาจุ๊บกับคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกด้วยงั้นจะข้อที่สองแล้วนะคะอ่ะคุณทุบเอากล่องนี้ก่อนทุบเอากล่องนี้โอเคให้คุณ อะไรดีนะนั่นตัวอะไรอ่ะให้คุณเอากล่องนี้ไปวางตรงนู่นที่มันเป็นตัวอะไรแดงๆตรงนั้นอ่ะอ๋อใช่ใช่ยีราฟยีราฟตรงยีราฟนอนตรงนู่นอ่ะ
<laughs> ทุกกดชิปเดิน ยีราฟอ๋อได้ได้ได้
ฉันจะให้เวลาคุณโอ้เมื่อกี้ทุกคนเขาสองวิ่งอ่ะเราจะให้เวลาเขา2 วิดีไหม
ได้ได้ดิ
ถ้าเขาทำไม่ได้ก็เราได้พรข้อหนึ่งแล้วกันมาจะเริ่มแล้วนะคะพร้อมหรือยัง
พร้อม
มาหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวนะเพิ่งจะสองยังไม่ทันแบบสองยังเพิ่งจะสองอะไรเงี้ยคุณเกินไปปะเดอะแฟตเนี่ยคุณเกินไปปะ
ก็แบบพอตัวครับก็พี่โหดอะทุกคน
แล้วกล่องอยู่ไหนอะทำไมเห็นแค่ยีราฟอะคุณวางกล่องไปยังเนี่ยเราต้องไปเช็คทุกคนไม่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 เราจะไม่ยอมโดนจุ๊บเด็ดขาดเราจะไม่ยอมโดนแบบว่าโดนแบบจุ๊บแบบอย่างนี้เด็ดขาดเลยเราต้องไปเช็คนะคะเพื่อความมั่นใจปึ๊บปึ๊บถึงเราจะได้ชุดเดอะแฟตมาเลยรู้สึกว่าแบบไร้ค่ามากเลยเพราะทำอะไรไม่ได้ให้ตายเถอะหรือว่าเราใช้ไม่เป็นวะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะทุกคนช่างมันเถอะปล่อยมันไปไหนดูซิมีกล่องไหม
เดี๋ยวขอปรับความเร็วก่อนทุกคนคือมันเร็ว เร็วเกินไปนะครับ <laughs> เดินก็น่ารักเลย นี่ไง
เฮ้ยโหเขาแถมให้อีกสองกล่องเลยเป็นสามกล่อง
ขอจุ๊บ
เฮ้ยแย่แล้วทุกคนแย่แล้วแย่แล้ว
อีกที
เออเออขอจุ๊บอีกที เอ้ยตายเถอะ
มาให้จบซะดี
จุ๊บก็ได้ค่ะ
จูบ
จุ๊บ
จูบ
โอ้ยตายเถอะ การมาเห็นนะ งั้นเปลี่ยนหรือว่าเราจะเปลี่ยนคอนเทนต์เอาชีวิตรอดมาเป็นแบบจีบแบบเดอะแฟลชดีนะก็แบบ
กูไม่รายการนี้
คือเป็นการเอาคืนไงทุกคนคือแบบการอ่ะ
เอาเกินเฉย
หวานรู้นะว่าการอ่ะแอบไปคบแบบว่าแอบไปเป็นกิ๊กกับนารูโตะทุกคนไม่ได้เราจะไม่ยอมมาเอาล่ะเจ้าเดอะแฟลช
อยากได้พลังไหม
ฉันคิดข้อ3ไม่ออกเธออยากได้พลังไหมก็อยากได้นั่นแหละเนี่ยดูสิได้แค่ชุดแต่พลังไม่ได้โคตรไร้ค่าเลยแม่ม
ใช้น้ำยาที
แล้วฉันต้องทำยังไงถึงจะได้พลังนะฮะหรือ่ว่าฉันต้องไปขโมยพลังมาจากนาย
ฉันให้ไปสิ อาจต้องเป็นแฟนกับฉัน
ใช้น้ำยาที่ฉันให้ไปสิ อันนี้หรอ กดไปแล้วแต่มันไม่เห็นได้เลยอ่ะ อยู่เฉยๆกันดิต้องเป็นแฟนโอ้ยอันนี้ก็เอะอะเป็นแฟนเอะอะเป็นแฟนอย่างเดียวเลยให้ตายสิ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวฉันจะลองอีกทีแล้วกันฮึบชึบอ๋อนี่ไง
ไหน ไหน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 
ตรงนี้ใช่ไหมที่มันมีรูปสายฟ้าเอ้ยเดี๋ยวลองกดดีทุกคนหวานตั้งปุ่มเป็นตัวเคนะฉันจะลองกดดูชึบเฮ้ยโอ้ยนี่ทุกคน
ใช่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  พี่นวาจะมีพลังเหรอ อุ้ย อุ้ยพี่นวาไปได้เป็นเดอะแฟลชทุกคนโอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยเร็วเร็วมาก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 เฮ้ยทุกคนหนุกอ่ะเอ้ยหนุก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 เฮ้ยเราไม่ต้องกระโดดเลยทุกคนดูสิ
โหเป็นสีแดงนะครับส่วนพี่เป็นสีเหลืองแต่ผมว่ายังไงพี่ก็โหดกว่าทุกคนนะ นี
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยมันมีตรงปุ่มแบบว่าตั้งแบบค่าความเร็วความอะไรด้วยนะ
่ วิ่งแข่งกันเปล่า
แล้วนี่คืออะไรวะเนี่ย B B คืออะไรอ๋อ
วัดเปล่าวัดเปล่าวัดเปล่า
นี่คือแบบให้เร็วขึ้นกว่าเดิมอ๋อถ้า V นี่ก็คือลดลงนี่ทุกคนเห็นไหม V คือลดลง B ก็คือเพิ่มขึ้นวิ่งโอ้โหได้วัดเลยมาวัดเปล่าวัดเปล่ามา
ตรงไหน
เราเพิ่มดีกว่าทุกคนเอาแบบสุดๆไปเลยมาตรงไหนได้หมดอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าว
โอ้โห
พุ่งไปเลย
ได้หมดอะมาเอาตรงไหนนั่นน่ะภูเขาตรงหน้าภูเขานู่นนู่นนู่นตรงลูกนั้นน่ะ
โอ้ มองไม่เห็นเลยมา
ได้ไหมวัดเปล่ากล้าไหมล่ะ
ได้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 กล้ากล้า
มาฉันนับ1 2 3แล้วไปนะ
โอเคได้
1 2 3
เอ
ชึบชึบทุกคนไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปก่อนไม่รอแล้วนะอุ้ยทุก
อถึงก่อนถึงก่อนถึงก่อน
คนโลอุ้ยเมื่อกี้เราตกเราตกอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเราเกินทุกคนเราเกินเราเกิน
เดี๋ยวมาไปไหนแล้ว
ทุกคนมันจะตายแบบวัน
พี่เอา
ขอลดแบบลดลงไปดีกว่าเฮ้ยมันจะตายเมื่อกี้โอ้ยเราอยู่มันเป็นล่างสุดดีกว่าทุกคนอันตรายเกินไปโหเมื่อกี้แบบ เมื่อกี้ชนอะไรไม่รู้แล้วแบบกระเด็นแบบ
คนดูอย่างเร็วอ่ะโอ้โหพี่นี่มึนหัวเลยทุกคนโอ้โหจะอ้วก
แล้วก็บินไปเลยอะ อะไรวะเนี่ย
<laughs> จะอ้วก
เฮ้ยอันนี้เจ๋ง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 
จะอ้วกเลย
โอ้โอ้โอ้โหนี่ขนาดต่ำสุดนะยังเร็วขนาดนี้อะไรวะเนี่ยนี่ลิง
โอ้ยตก
ไปไหนละโอ้เดอะแฟลชเมื่อกี้ใครชนะเดี๋ยวคือไม่รู้อะไรเลยอยู่ดีก็พุ่งไปแล้วก็
พี่ไงครับก็พี่ชนะไหมทุกคนทุกคนก็แบบเป็นพยานพี่นะครับ
ได้เถอะมาเรา
นี่ปรับแค่นี้พอ
เมื่อกี้ถือว่าเป็นโมฆะ หรือว่าใครชนะทุกคนใครชนะก็คอมเมนต์มาบอกหวานด้วยนะ
โม ใช
คือแบ่บไม่รู้ไงโอ้ทุกคนทำไมตัวสั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยสั่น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 เป็นเจ้าเข้าเลยอุ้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 ย
สั่นยังไง
หรือว่าเราต้องอ๋อนี่ไงถ้าเรากดแบบว่า K อีกครั้งมันก็จะไม่สั่นนะ
อ๋อ
มาคุณเดอะแฟลชเราจะจบคลิปกันเลยไหมหรือว่ายังไง
อยากไปตีมังกรไหม
อยากโอ้คุณอยู่ช่วยอยู่เฉยๆเถอะรู้ว่าตัวเองวิ่งเร็วก็อยู่เฉยๆเถอะอยากไปตีมังกรไหมแล้วแต่คุณนะถ้าคุณแบบว่าสามารถสร้างได้หรือว่าคุณอยากไปก็แล้วแต่คุณเลย
เธอ ฉันขออะไร
ว่าไงเธออะไรคะว่าอย่างไรฉันขออะไรบางอย่างบางอย่างอะไรคือบางอย่างให้ขอบางอย่างก็ได้ค่ะเป็นแฟนกับฉันหน่อยทำไมคุณเป็นอะไรคุณแบบว่าคุณเก็บกดเรื่องแฟนคุณแบบคุณเป็นอะไรคุณขาดความอบอุ่นหรือว่าคุณอะไรยังไงคุณเป็นแบบมีรสนิยมที่แบบชอบคนที่มีแฟนแล้วหรืออะไรฉันโอ้ทุกคนเราหนีเขาดีกว่าทุกคนเรารีบปรับให้สูงสุดไปเลยเฮ้ยหนีแล้วหนีแล้ว
ว้ายอย่างนี้เอ้ยทุกคนพี่น้ำมันหนี
เลยนะ
หนีไปไหนหนีไปไหน
เฮ้ย
โอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคทุกคนเราว่าอุ้ยหมายว่าเรามาไกลสุดๆไปเลยล่ะงั้นเรามาจบคลิปตรงนี้กันเลยดีกว่า
เอ้า
อุ๊บอุ๊บอุ๊บอุ้ยอุ้ย
ไม่ หนีหรอก
เฮ้ยมันโดดสูงด้วยไม่ใช่แค่วิ่งเร็วนะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดก่อนดีกว่าเอาลงเอาลงลงมาจบคลิปเถอะ ขนาดนี้ยังตามมาอีกนะจบคลิปกันเลยดีกว่าทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หวานแล้วก็
5,000 ไลค์ทุกคนขอ 5,000 ไลค์นะครับ
นะคะ
5,000 ไลค์ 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 5,000 ไลค์นะครับ
เจอกันคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวพี่จะลองเปิดหน้ากากนะครับ